ครับก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีครับ ผมสมชายอนุพันธ์ครับอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบตำบลบางฉลงครับก็เป็นอาสาสมัคร เกษตรครับ ของ หมู่สิบของตำบลบางฉลง อำเภอบางพลีครับจังหวัดสมุทรปราการครับ ครับมาบทบาทหน้าที่ของอาอาสาสมัครเกษตรนะครับก็ตอนนี้ก็ ก็เป็นเป็นการ แจ้งข่าวสารจากจากเกษตรครับก็มาแจ้ง ให้กับเกษตรกรได้รับรู้ว่าเออตอนนี้มันจะมีข่าวมันจะมีโรคระบาด อ่าอะไรเกิดขึ้นครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับมันก็จะบางทีก็มีโรคระบาดของในชุมชนของเรานะครับ แล้วก็แจ้งข่าวให้เกษตรและรับทราบเพื่อจะหาวิธีป้องกันครับนี่เราเป็นอ่าที่นี่เราเป็นศูนย์เรียนรู้ในการเกษตรครับตอนนี้ก็เราอ่าเรื่องการขยายพันธุ์พืชครับตอนนี้ก็จะมีพวกอ่าเกษตรกรนักเรียนนักศึกษาข้าราชการครับ ก็ เข้ามาอบรมกันตลอดครับเพราะว่า เราจะมี การสอนการขยายพันธุ์พืชเรื่องการทำมะนาวบนตอมะฟิด แล้วก็เราจะมีเรื่องการ การขยายพันธุ์เรื่องมะม่วงครับอย่างมะม่วงแฟนซีครับอะไรเงี้ยแล้วก็มีพวกมะนาวมะนาวแฟนซีครับ แล้วก็ คือว่าตอนนี้เราเรามาคิดว่า ตอนนี้มันตอนนี้หมู่บ้านก็ลุกเข้ามาเรื่อยๆ พื้นที่การเกษตรก็จะมีน้อยครับนั่นแหละครับเราก็มองปัญหาตอนนี้ครับเรามองปัญหาว่าอ่าอย่างหมู่บ้านเนี่ยเขามีที่นิดเดียวครับเขาจะปลูกต้นไม้เนี่ยครับอย่างเรื่องของมะนาวครับ ผมใช้ตอมะฟิดครับมะฟิดมันหาอาหารเก่งครับแล้วก็เอามะนาวมาเสียบมันจะดกมากเลยครับ ดกมากแต่ตอนนี้ผมคิดอ่าที่ผมคิดว่าเออพื้นที่เรามันมีพื้นที่น้อยเนี่ย เราทำไงให้มันกินมีกินหลายๆอย่างเราใช้มะฟิดต้นเดียวครับเอามะนาวมาเสียบมะกรูด ส้มโอส้มเขียวหวานมะตูมมะสังครับส้ม ส้มพันธุ์สายพันธุ์อะไรอ่ะของออสเตรเลียนะพันธุ์ต่างประเทศเนี่ยแมนดารินเดโกปองอะไรเงี้ยมาเสียบครับจะมีหลายอย่างครับ อ่าแล้วก็ เจ็ดแปดอย่างครับอันเนี้ยคือที่เราเสียบเนี่ยอ่า รุ่นแรกก็ให้ผลผลิตนะครับก็ได้ผลครับได้ผลตอนนี้เป็นเป็นแบบว่าอ่าเป็นที่ต้องการของเกษตรกรที่ว่าเขาอยู่หมู่บ้านครับอยู่บน ตึกอยู่อะไรเงี้ยเขาที่สามารถเขาจะมีพื้นที่น้อยน้อยนิดเดียวเขาปลูกได้และอย่างเขาไม่มีพื้นที่เขาจะปลูกในกระถางก็ได้ครับอันนี้ครับก็เป็นผลดีกับเราครับเป็นที่ ยอมรับของคนที่มาศึกษาดูงานครับว่าเออต้นเตี้ยนิดเดียวสามารถที่จะมีลูกได้อะไรครับก็ นั่นแหละครับเป็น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 ความคิดของศูนย์เรียนรู้ของเราครับนั่นแหละ ครับสำหรับกิจกรรมทางการเกษตรครับอ่าตอนแรกครับก็ผมไม่ไม่เคยคิดว่าที่ผมจะมาทำอ่าเรื่องมะนาวมันตอนมาฟิตได้เนี่ยครับได้ผลผลิตดีครับติดดอกออกผลมากครับดก ครับดกเป็นพวงเลยครับแล้วก็พอรู้ถึง ถึงหู เกษตรกรเขาก็มาดูกันเยอะครับมาดูครับแล้วก็เกษตรกรมาดูครับแล้วก็รู้ถึงเกษตรครับก็เกษตรก็มาดูอ่าเราทำได้จริงเราทำได้ ได้สำเร็จจริงแล้วก็ถึงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยก็ที่นี่เขาก็อ่าทางนั้นก็รู้ถึงเบื้องบนแล้วก็ ก็ตั้งให้ผมที่ศูนย์เนี่ยอ่าที่เนี่ยครับเป็นศูนย์เรียนรู้ด้านการเกษตรครับนั่นแหละครับแล้วก็ ตอนหลังก็พอเป็นศูนย์เรียนรู้ด้านการเกษตรครับก็จะมีผู้คนเนี่ยอ่ามาอบรมมันเยอะมากครับแล้วก็จะมีทั้งเกษตรกร ทั้งของอ่าระดับข้าราชการนักเรียนนักศึกษาอะไรครับก็อ่าก็มาครับแล้วก็มีจะมีของอ่าของทีวี ก็มากันเกือบทุกช่องครับก็พอทางทีวีออกไปครับดังไปทั้งประเทศครับก็จะมีโทรศัพท์ครับ โทรมารับกันไม่ไหวเลยครับก็ช่วงนั้นก็อ่าทางศูนย์ของเราก็ได้เผยแพร่อ่าความรู้ให้กับเกษตรกรครับเพราะศูนย์ของเราเนี่ยอ่าไม่ใช่จะเผยแพร่เรื่องการอ่าการขยายพันธุ์พืชอย่างเดียวนะครับเราจะมีนักวิทยาอ่าวิทยากรที่เขาทำสำเร็จเนี่ยอ่าเราก็ให้เขามาเป็นวิทยากรที่ศูนย์ของเราจึงมีหลายๆด้านครับอ่าทางที่ศูนย์ของเราที่จะสอนครับก็มีการทำยาล้างจานครับการทำน้ำหมักอินทรีย์ชีวภาพการทำพวกสาไล่แมลงครับแล้วก็จะมีการทำอ่าขยายพันธุ์มะม่วงการ ทำอ่าตัดแต่งกิ่งมะม่วงเขาเรียกกันว่าทำสาวมะม่วงมะม่วงครับเพื่อให้มะม่วงเนี่ยออกลูกดกออกผลครับ เลี้ยงสัตว์ครับก็มี อ่าตอนนี้เราก็มีผึ้งชันโรง แล้วก็มีการเลี้ยงปูนาครับ อ่าแล้วเราก็มีการเลี้ยงพวกหอยเขาเรียกหอยอ่าหอยตะนะครับเป็นหอยตัวใหญ่มาก อ่าหอยตัวนี้ถิ่นกำเนิดมาจากแม่น้ำโขงครับก็ จะมีหลายๆด้านครับแล้วมีบัญชีครัวเรือนอะไรครับอันนี้ครับเราก็มีวิทยากรเราก็อ่า เยอะครับเยอะมากครับอันเนี้ยก็คนที่เขาอ่าทำสำเร็จเนี่ย แล้วก็เอาเขามาเป็นวิทยากรของเราครับให้มาสอนเพิ่มเพิ่มมาสอนในการอ่าอ่าให้ความรู้กับเกษตรกรครับนั่นแหละครับความภาคภูมิใจของผมครับ ในด้านที่เราอ่าเป็นเกษตรกรครับครับก็เราภาคภูมิใจมากครับคือว่า รุ่นต่อรุ่นมาเลยครับรุ่นอย่างรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่รุ่นย่าเนี่ยก็เป็นเกษตรกรครับคือว่าสมัยเนี้ยอ่า คือการเป็นเกษตรกรเนี่ยครับก็ไม่ไม่ร่ำไม่รวยมากมายครับแต่ก็พอมีพอกินครับเราเราอย่างเป็นเกษตรกรนี่ครับเราก็อ่า เราอยากกินอะไรเนี่ยฮะเราก็ปลูก ปลูกที่เรากินเนี่ยครับคือมันเป็นอ่าเศรษฐกิจที่ยั่งยืนครับนั่นแหละครับแล้วก็ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ของเราที่ปลูกเนี่ยเราจะไม่ใช้สารเคมีครับอันนี้ก็เป็นผลดีกับเราครับเราไม่ใช้สารเคมีแต่ว่าอ่ามันจะให้อ่าให้ให้ พวกพวกที่ว่าเกษตรกรที่เอาสินค้าของเราไปเนี่ยครับไปไปซื้อไปเนี่ยครับชาวบ้านหรือเกษตรกรเนี่ยเขาก็ปลอดภัยจากสารสารเคมีด้วยครับ